มาบัดนี้ยามนี้ฝนสั่งฟ้าเอิ้นลาหมู่เด้อฝูงป่า เข้าอยู่นาขจีเขียวกองใบเอ้ยยามลมตอง ละน้ำเต็มหน้าป่ามันบ่อนมาอ่อนซ่อนคือมันมวน เราฟังเสียงฟ้าห้องหวนเคยศิลาจากแล้ว ว่าปีหน้าจังพบกันเฮ้ย ละทงอีสานยามนี้นั้นเห็นแล้วมวนชวนลงไหล ยืนคันแท้แนมไกลไก่ นกไก่นาทลา รอน เราเบิ่งพุ่นแม่ พ่อใหญ่สาเพิ่นลงตอนไปดักป่าบ่อนนาลม เข้าแต่กอเขียวจุ่มกุมเสียงปลาเข่งดีดบอนปลาซิว